ครับสบายดีพี่น้องสบายดีที่ทางแพงเมื่อสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ส่องบ่าวภูไทตอนนี้เฮาถ่ารถพี่น้อง รถน่ะจองไว้แล้วพี่น้องรถคันนี้พี่น้องแต่ว่าถ่ารถออกสองทุ่มครึ่งพี่น้อง ลูกชายก็นอนหลับนะ ตอนนี้เฮาก็ทาน ทายาที่หมอเพิ่นให้ทานนะพี่น้อง โอ้ลูกชายนอนเนาะ ตื่นเลย ถ้าแต่อยากทานเนาะพี่น้อง โทษเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นนั่ง คนบ่หลายดอกพี่น้อง ช่วงนี้คนบ่ค่อยหลาย รถคันเก่าที่เฮามามื้อนั้นพี่น้องเอ้ย ตอนเฮามาเฮาก็ขี่รถคันนี้พี่น้องเมื่อเฮาก็สิขี่รถคันนี้คือเก่า ทะเบียนเก้าสองเก้าเก้า ขอบ ขอบบุญก็ เสียงดังพี่น้องเขาบ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้องเอ้ย ใส่นอนเอาต่ออยู่พี่น้อง กินข้าวแล้วกินนมแล้วพี่น้องก็นอนเลยลูกชาย ตกใจพี่น้องตกใจ เสียงรถดังเนาะ เพิ่นเพิ่นสตาร์ทเครื่องพี่น้องเอ้ยมันก็เลยเสียงดังได้จักหน่อย บ่ค่อยอยากได้ยินปานใดพี่น้องเอ้ย รถคันนี้ไปเวียงทองพี่น้อง บ่ฮู้ทางใดเวียงทองเนาะ หลายอยู่คันนี้เนาะ แต่ว่าบ่หลายหลายอยู่คันนี้ คันนั้นคันนั้นปากเซพี่น้อง เวียงจันทน์ปากเซ คันนี้ เวียงจันทน์สะหวันนะเขต ถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจักหน่อยเราก็ไปแล้วพี่น้อง ตอนนั้นก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว คนบ่หลายช่วงนี้พี่น้องเอ้ยโควิดเนาะปกติคนสิหลายกว่านี้ดอก สีมัวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมันบ่อยากเห็นหุ่งปานใด เราบ่ได้เปิดแฟลชเนาะ อันนี้มันแม่นขี้มูกเด้อพี่น้องเอ้ย ทายาใส่ หม้องมันหม้องแผลนะพี่น้องให้แผลมันเรียบ แล้วฝ้ายละลายไหมละลายเนาะ ให้ไหมละลายหมดไวให้มันขาดออก อันนี้ก็จะมารอรถพี่น้อง รถบ่ทันออกเนาะต้องนั่งรอไปก่อน นี่ก็สิเป็น ข้าวของลูกชายพี่น้องเอ้ย มีข้าวแล้วก็มี มีแนวกินนะพี่น้อง ก็สิใส่ เตรียมพร้อมพี่น้องย้านลูกชายหิวน้ำก็มี เดี๋ยวตื่นมาเพิ่นย้านเพิ่นอยากเนาะเราก็เลยเตรียมพร้อมไว้ เดี๋ยวให้เพิ่นกินหลายพี่น้องตื่นมายามใดกินยามนั้น ตอนนี้ขอเพิ่นทมก่อนเนาะพี่น้องลูกชายนอนก่อน มื้อนี้บ่ได้นอนหมดมื้อมื้อนี้กลางเว็นก็ เที่ยวหมดมื้อพี่น้องเราเที่ยวพระธาตุหลวงแล้วก็เที่ยวประตูชัย สองหม้องพี่น้อง มื้ออื่นก็เราก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้องประมาณ ประมาณประมาณห้าโมงเนาะ มาตีห้ากว่าๆก็ฮอดสวรรค์ เราขึ้นแต่ที่แปดโมงครึ่งประมาณฮอดสวรรค์ก็ห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย หลังจากฮอดสวรรค์เราก็สิขี่รถสองแถวลงไปอีกพี่น้องเอ้ย ขี่สองแถวขี่สองแถวแล้วพี่น้องเราสิขี่รถจักรออกเรือนเราอีกออกจาก จากรถที่มันต่อสามต่อพี่น้อง ขี่สองแถวแล้วเราก็ให้รถจักรเขาเจ้ามารับเอาอีก ไกลพี่น้องบ้านบ่าวไทยนะเต้าตูนะไกลเติบ มันเป็นบ้านนอกเนาะ ประมาณเที่ยงพี่น้องจึงจะฮอดบ้านมื้อนี้นะมื้ออื่นบ่แม่นมื้อนี้ มื้ออื่น พาลูกชายนอนพี่น้องเอ้ย ซกซก
นอนลงนอนลงเอตึมเอตึมเอตึม
ตามตามไอ้ตามเนาะตาม
เอตึมเอตึมนั้
เต็ม โอ ดีใจแฮงเลยเหรอ
่ น มันสิเมื่อบ้านเด้อแบง เอ้ย เอ้
ในรถก็มีเบาะนอนนะพี่น้อง
ย
ลูกชายก็เลยนอนติลูกชายก็ ก็บ่แพงดอกบอกกับพี่น้องเอ้ยประมาณสามร้อยแหละพี่น้องเอ้ย
หอดอยู่
ก็แสนซาวก็ก็สามร้อยกว่าอยู่
แสนเก้า สามร้อยบาท
สามร้อยกว่าอยู่พี่น้อง ยังก็ยังดีกว่าอยู่ไทยผัด สี่ห้าร้อยอยู่ก็ได้นั่งอะไรบ่ได้นอนเนาะ อันนี้บ่ได้นอน
อันนี้ก็เท่านั่งนะเก้าสิบพันสองร้อยบาท
แม่น
ลื่นกันแค่สามสิบพันเขาเลือกนอนดีกว่าเพื่อลูกชายให้พี่น้องเอ้ย
พอลูกชาย
สิพันลูกชายนั่งยัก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 อยู่ดีเว้ย ได้ได้ได้
โหนดื้อเลยพี่น้อง
ปากแตกแล้วลูก
ดื้อขนาดขึ้นมารถบ่ได้ย้านไผ
แอะ แอะ
บ่ได้ย้านไผพี่น้อง คนขี้ดื้ออยู่แล้ว นานอ่ะนอนต่ำเด้อเออเติ้งเออเติ้งเออเติ้ง เอเติ้ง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 
มาเด้อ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 
เอเติ้งเอเติ้งเอเติ้ง
ให้พ่อฉีดสเปรย์ใช่ไหมวะ
อ่า
เอ๊ะตึมมาเอ๊ะตึมมา
สิฉีดเนี่ยเขาฉีดเลยให้เขาเฮงกว่าเฮาอีก โอ้โห
เออ
เออ เฮงฉีดก็โหดโหด
ตึม เอ๊ะตึมเอ๊ะตึมเอ๊ะตึม
เอเติ้งเอเติ้งลงไปนี่มานอน
เอ๊ะตึมเอ๊ะตึมเอ๊ะตึม
เอาลงไปลงไป
โอ้ยดื้อแต่ได้ลูกปากจะสิตามแล้วลูกหลานมา
เอาลงเอาลงให้ลงมันสิปากแตก
มานั่งฟังอีแม่พี่มานั่งฟังอีแม่พี่มาลงมาพี่เบิ่งพี่ซองพี่ซองพี่
สองสองนี่
นี่นี่นี่
นี่กระจกนี่รอนี่เห็นอยู่
ฮะ นั่นดิฮะ
นาน นาน
นั่น ทางใดก็มีอีบาทนี่ โอ้ย
ตอนนี้เขากำลังขึ้นรถพี่น้อง เพิ่นไล่ขึ้นรถแล้วพี่น้อง
ลูกชายก็ตื่น
ใช่ก็ตื่นเพราะว่าแพ้เว้ เมื่อน้ำโชคเด้อเมื่อน้ำพอเด้อลูกเด้อควันเด้อเมื่อเด้อบันเด้อ โอ้ตากระตูนได้ยังงามแต่วันพี่น้อง ปิดไว้ละ
<laughs> เสื่อง
ของเอ้ยหักเพิ่นซื้อให้พี่น้องเอ้ย เอ้ยหักแต่ประเทศนอกเพิ่นซื้อให้ มันคืออิหยังเพิ่นว่านะกำไร
เฮงเฮง
เฮงเฮง
ใส่แล้วก็มีแต่เฮงเฮงเฮงรวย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 
แม่นติ
แม่น
เออบ่องนี่บ่ตัวนี้มันแม่นบ่นี่บ่แม่นเนาะ มันแม่นบ่นี่ก็ คือสิคักแท้เนาะ
เว้ย บอกแล้วผู้ใดห้าไปนอนหันก็ตายแล้ว
หม้องนี่บ่จัก
ไปซ่องลูก ว่าวแล้วก็บ่นี่แล้วแล้วสิข่อยนอน
จั่งซี้แล้วบ่
เออ
ข้อยบ่ได้นั่งเด้อตอนนี้ข้อยเมื่อเด้อ
เด้อ
หายใจออกแล้วลูกข้อยมันเสียงกระทึกอยู่ แต่นี่ก็ยังพอแห้งแล้วมันใกล้อยู่
อืม
เอาพี่น้องสิไล่เข้าไปนอนหม้อง ในหม้องรถคักๆนี่โอ้ยบ่ได้ดอก
เดี๋ยวจะใส่
เราก็บ่มีเบอร์ แม่นอยู่บ่แม่นอยู่กะว่าเฮ้ยจั่งซี้อยู่
อืม
เออแล้วว่าหม้องนี้บ่แล้วว่า
อืมห้องอ่ะเป็นห้องเครื่อง
อ๋อ พอแล้วมันก็คักอยู่ก็แม่นนอนผู้เดียวเนาะ
อืม
มันมันคักอยู่อันนี้นะ คันเมาเมาหนึ่งคันเมาหมดน่ะ สอง
<laughs> โอ๊ยมันก็ยาก
ลูกชายเบิ่งพี่น้อง
ฮะ ห้ามเบิ่งจั่วนะ
เบิ่งหยังลูกหล่ะ เบิ่งหยัง ฮะฮะ
ห้ามเบิ่งจั่วบ่
เอาดังเป็นยัง
ฮะ
ดังเป็นยัง
มาศัลยกรรม
มาศัลยกรรมอยู่
ปากแหว่ง
โอ
มาอยู่เวียง
้
มโหสถสิเมือแล้วบัดนี้อยู่สวรรค์
ยังใส่ละขึ้นข้อตอนถูก
โอ้ลูกชายเบิ่งได้ลูกชายข้อยได้พอเว้าแว่ๆได้ขึ้นรถ ฮู้เด้อลูกหล่าเด้อฮู้เด้อเป็นคนฮู้เด้อลูกหล่าเด้ออย่าให้ลูกเด้ออย่าสอเด้อ ไปกำแพง สอได้ ให้โชคเมื่อแล้วเด้อป้าลุงเด้อบัด ขอกำลังใจให้โชคเด้อป้าลุง
พ้อกันเด้อบ้านใหม่วะ
พ้อกันอยู่บ้านใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
พ้อกันอยู่บ้านใหม่ก็ประมาณ
ลาแล้วเวียงจันทน์พ้อกันอยู่บ้านใหม่บัดนี้
แม่น ลาแล้วเวียงจันทน์บัดนี้พู้นละพี่น้องเอ้ย เฮิงเติบสิได้มาใหม่ คันบุญมี
จักยามใดคันบุญมีก็สิได้มา
คันบุญมีก็ได้มาพี่น้อง คันบุญบ่มีก็บ่ได้มาเที่ยวดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าใจก็อยากมาเที่ยวพระธาตุแต่ว่าบุญบ่มีก็บ่ได้มา
แผงมึงห้ามจะโสเด้อคำฮู้เด้อลูกเด้อมื้อแลงเด้อมึงห้ามคำฮู้เด้อลูกเนาะ
เอ้อชอดอกอีแม่เอ้ย
ตื่นมากินข้าวกินยามอมนอนแพงเนาะ
อันนี้พี่น้อง บาดแผลมันก็ยังช้ำอยู่ข้างนี้มันยังช้ำอยู่เนาะ
น้อยหนึ่งยังน้อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
หากินนี่ยังได้หมดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
กินนะบ่ต้องห่วงพี่น้องตุ้ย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 ไปแล้วนะ เมื่อกี้นี่กินข้าวหมดบักหลายขนมป๋องหนึ่งขนมอีก
นอนบัด
ตอนนี้กำลังทาน ถ้าเพิ่นออกเนาะพี่น้องเพิ่นไล่ แปดโมงแล้วเพิ่นให้ขึ้นมานั่งท่า จักหน่อยเพิ่นก็ออกรถแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงบ่ลูกหล่าคำแพง
มันบ่ต้องหรอกลูก
นอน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  อึดอัดปานใด
มื้อนั้นเฮามีแว่นน้อยเดียวนี่เนี่ย
แม่นประมาณอยู่ส่ำนี้แว่นน่ะ
อ่า
มื้อนี้บ่อึดอัดปานใดดอกพี่น้องแว่นใหญ่อีหลีคนละคนละคันเนาะ
คันเดียวแต่เฮาอยู่แก่นะมื้อนั้นมื้อนี้ เฮาอยู่หม้องนั้น
อ๋ออยู่แบบนั้นช่องนั้นเนาะ
เออ
อ๋อ
เฮาอยู่หันมื้อนั้น
แม่นๆๆบ่นี้
เฮาอยู่บ่น่ะ เออ
เออแม่นแล้วเราใกล้ห้องน้ำ
เดือหัวนั้น
พอใด
นั่นเออ
นี่ มันใกล้ห้องน้ำบ่
เออ
อ๋อ
ห้องน้ำอยู่นี้
แม่นๆ
นอนอยู่หันแล้วก็ย่างมาเขา
แม่นติ อ๋อจำได้
เออลูกเออ เออ เออ
เว้าแล้วลูกชายกับพี่น้องคลิปนี้เราก็จะได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำโชคเลยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบายลูก
บาย
คุณย่าคุณย่าลุงดู หมดโซนพี่น้องไปก่อนพี่น้อง